ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ หรืองานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด จัดขึ้นที่อาคาร Challenger หนึ่งสาม Impact เมืองทองธานี งานนี้มีถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ ท่านผู้ชมที่ดูเทปนี้อยู่ยังมีเวลามาเที่ยวชมนะครับ อันนี้ผมยืนอยู่หน้าบูธของ VOLVO ครับนี่ รถค่ายยุโรป แล้วก็ทาง VOLVO นี่เขาประกาศแล้วนะครับว่าเขาจะทำรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมา เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า มีรุ่นไหนบ้างครับนี่ครับภายในบูธของ VOLVO ครับ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ สี่จุดแปดเก้า ล้านบาท อ๋อ ขึ้นอยู่ข้างบนนี่ สี่จุดแปดเก้า ล้านบาทนะครับ twin motor นะครับ นี่รถไฟฟ้า อ่า นะครับ นี่ สี่จุดแปดเก้า ล้านบาท twin motor อี เอ็กซ์ เก้าสิบ สวยมากเลยครับ สี่จุดแปดเก้า ล้านบาทนี่ ออกมาในสไตล์ เอส ยู วี ทั้งนั้นเลยครับ ตอนนี้ของ VOLVO นะครับ รถไฟฟ้า คนให้ความสนใจเยอะ VOLVO นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ ไฟฟ้า
อย่าง
ครับ เอ็กซ์ เก้าสิบ อ่า อันนี้ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ครับ อันนี้ก็เป็น Plug-in Hybrid ครับ คันนี้เป็น Plug-in Hybrid
รองรับการชาร์จเร็ว
เครื่องยนต์ กับมอเตอร์ไฟฟ้า
กิโลเมตร ด้วยพละกำลัง
โอ้ ราคา สามจุดเก้าเก้า ล้านบาท
นิวตันเมตร อัตราเร่งสูงถึง หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จากราคา
ในเวลา เจ็ดจุดสี่วินาที
สี่จุดหกเก้า ล้านบาท
การออกแบบภายใน Mindful Cocoon
อ่านี่ครับ
ที่ให้ความสุขที่สามารถปรับแต่งได้ตาม
ราคาสี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท
ที่ขับเคลื่อนทุกมิติในชีวิตได้อย่างลงตัว
นะครับระยะทางการขับเคลื่อนไฟฟ้า เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด
ปฏิเสธทุกความเป็นไปไม่ได้กับฮุนได
กิโลเมตร
และแผนพรีเมียมที่ได้รางวัลระดับโลกด้านความปลอดภัย
เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ความจุกระบอกสูบ
ใช้งาน
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ซีซี เกียร์อัตโนมัติ นี่
โดดเด่นด้วยโครงสร้างแบบ
VOLVO ให้มีให้เลือกนะครับ รถ
เพิ่มสมรรถนะการขับขี่และความปลอดภัยในทุกการขับขี่
เครื่องยนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีแล้วนะครับ ของ VOLVO มี Plug-in Hybrid กับรถไฟฟ้า
ดีเซลเทอร์โบสองจุดสอง ลิตร ให้กำลังสูงสุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด
ไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ที่ดูเนี่ยเป็น twin motor นะครับ มอเตอร์ สอง ตัวทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับภายในบูธ VOLVO อี เอ็กซ์ สี่สิบ นี่ครับ อี เอ็กซ์ สี่สิบ ราคา สองจุดหกเก้า ล้านนะครับนี่ครับโอ้โห อันนี้มอเตอร์ สอง ตัว อี เอ็กซ์ สี่สิบ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ อี ซี สี่สิบ อ่า เมื่อกี้เป็น อี เอ็กซ์ สี่สิบ นี่เป็น อี ซี สี่สิบ นี่ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอ้อท้ายอันนี้ท้ายลาด อันนี้ก็เป็น twin motor โอ้มอเตอร์สองตัว อันนี้แรงแรงมาก อี เอ็กซ์ สี่สิบ อ้าวดูข้างในหน่อย เป็นยังไงบ้าง นี่เปิดดู โอ้โห หรูหรา โอ้ นี่หรูมากเลยครับเนี่ย หน้าปัดหน้าจอใหญ่มาก สวยด้วย ดีไซน์สวยด้วยครับ สวยกว่า รถหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับนี่ หน้าปัดนี่ดิจิตอลสวยงามมากโหพวงมาลัย อันนี้เขา safety belt อันนี้ครับ safety belt นี่เขา VOLVO เขาเน้นมากนะครับ เพื่อความปลอดภัยนี่ครับเกียร์ ห้าประตู โอ้ นี่ครับ เบาะหลัง โอ้โห กว้างมาก กว้างขวาง นี่ครับระยะห่างเยอะเลย นี่มีที่วางแก้วด้วย โอ้ สวยสวยครับ อันนี้ตัว โอ้ สมราคาครับ สมราคาเลยเนี่ย ตัว อี เอ็กซ์ สี่สิบ นี่ครับ โอ้โห ความทนทาน ความปลอดภัย คุณภาพต้องยกให้เขาแล้วครับ VOLVO อันนี้เป็น VOLVO อีกคันครับ plug-in hybrid นะครับ คันนี้แต่งมาในสไตล์แคมปิ้งครับ สไตล์แคมปิ้งมาโชว์ให้ดูนะครับ นี่ครับ ราคา สามจุดห้าเก้า ล้านบาทนะ แต่งในสไตล์แคมปิ้งนะครับ นี่ ไฮบริดวันนี้ถ้าวิ่งด้วยไฟฟ้าก็ วิ่งได้ แปดสิบแปดจุดเจ็ด กิโล เป็นไฮบริด เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์สมรรถนะสูง เกียร์อัตโนมัติ นี่ครับ แต่งในสไตล์แคมปิ้ง อันนี้ก็ เอส ยู วี อันนี้ เอส ยู วี ใช่ไหมครับ เอส ยู วี ป่ะ โอ้อันนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่ครับคันนี้
ก็ เบนซินสองพันบวกมอเตอร์ไฟฟ้า
อ๋อ สองพัน บวกมอเตอร์ไฟฟ้า โอเคครับ ขอบคุณมาก นี่แต่งในสไตล์แคมปิ้ง
พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง